เอาบัดนี้มาเบิ่งการเฮ็ดงาของเนาะตู้คลิปต่อเนื่องคลิปสุดท้ายเด้อสำหรับข้องหน่วยนี่พี่น้อง
นี่ก็แล้วละจบแล้ว
ข้องหน่วยนี่ก็สิเป็นคลิปสุดท้ายละต่อเนื่องกันมาหลายคลิปแล้วเอาให้เบิ่งเพิ่นสานงาของงาใส่ปลาค่อเด้อพี่น้องเด้อวิธีสานเพิ่นก็ได้นี่แหละสานงาใส่ปลาค่อก็สอดบ่แม่นสานดอกมันเป็นการสอด
สอด
เฮ็ดกงสองกงมีกงสองกง
แต่มันหังเปลี่ยนได้
อืมมันน่ะเปลี่ยนเปลี่ยนตอกได้เวลาตอกขาดตอกโดกก็มาเปลี่ยนเออ
มันหังเปลี่ยนได้ บ่ได้เปลี่ยนหมดเด้เปลี่ยน
เออเปลี่ยนแต่เส้นตอกอืมสอดกลับไปกลับมาซินี่แหละ
บางเปลี่ยน แต่ถึกลายมันบ่นะถึกลายบ่นี่
เอาสอดให้เขาเจ้าเบิ่งด้วยสอดแบบใดวางแปะลงไปเออวางลงไปแล้วก็สอดเกี่ยวเกี่ยวกงไว้เนาะเกี่ยวกงแล้วก็เกี่ยวมาทางนี้สอดลงนี้แต่ว่าสอดสอดทับกงทั้งลุมบัดเนี่ยสอดเกี่ยวเอากงทั้งลุมแล้วก็สอดเกี่ยวเส้นตอกอีกเทื่อนึงเนี่ยเส้นตอกทั้งลุมเนี่ยแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาให้มันให้มันนั่นกันให้มันสลับทางกันแล้วก็สอดขึ้นมาเนี่ยสอดมาบ่ยากดอกสอดใส่ปลาค่อดึงดึงไปซ่อนกันไว้นี่แหละคืองาใส่ปลาค่อเป็นกระจัดเข้าที่ที่เอาสอดสอดนี้แล้วก็สอดเกี่ยวลงนี้อืมแล้วก็สอดนี้แล้วก็สอดนี้อ่าอันนี้คืองาของงาใส่ปลาค่อหลายๆคลิปละที่เฮาเอาให้เบิ่งก็ได้วิธีเฮ็ดงาของงาใส่ปลาค่อแต่ว่าอ่าหา เอฟ ซี ผู้เข้ามาใหม่บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อก็สิบ่รู้จักวิธีสานงาใส่ปลาค่อใส่กงสองกงเด้อพี่น้องเด้อใส่กงสองกงกงน้อยกงใหญ่กงหนึ่งสิวงน้อยกว่ากงหนึ่งสิวงใหญ่กว่า นี่เวลาสอดก็ได้ ทีนี้ก็สอดทับมาไฟนี่คือหันเออก็สอดขึ้นหัน แล้วก็สอด มาไฟนี่สลับกันสลับทางกัน ตอนสอดลงไปเนี่ยเราสลับไปทางหนึ่งตอนสอดกลับขึ้นมาสลับอีกทางหนึ่งบัดนี้ก็ พับ พับขามกงสอด ขึ้น สอดขึ้นมา แล้วก็ดึงจัดเข้าไป <coughs> งาของ เอาให้เบิ่งวิธีสาน แปะเข้าไป สอดเข้ามา สอดเข้ามา รถไฟ เกี่ยวเข้ามานี่ เกี่ยวเข้าไป สอด นี่คืองาใส่ปลาค่อ
โอ้เข้าใจกันสิเป็นแล้วโอ้แบบนี้เด้เป็นนั้น
อืมเออข้าเจ้า
บางคนก็มั่งเบิ่งเด้
เออ
มั่งเบิ่ง
แม่น บางคนก็อยากเฮ็ดเป็นก็ม้างเบิ่งนั่นล่ะเบิ่งแล้วก็สอดตาม
เนี่ยมั่งเบิ่ง
แต่ว่าคันผู้เข้าใจเบิ่งก็เหลียวเบิ่งก็
จัก
เฮ็ดได้แล้วล่ะหวา แต่ว่าคลิปนี้คลิปอัน งาใส่ปลาค่อนี่งาของนี่ก็เอาให้เบิ่งหลายคลิปแล้วล่ะ หาลางเที่ยก็ ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่บ่ทันเคยเห็นก็สิได้เรียนรู้ไป กับคลิปนี้ ก็เลยเอาให้เบิ่งอีกเพราะว่า คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของของหน่วยนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปสุดท้ายละเพราะว่าเฮ็ด งาใส่แล้วก็ถือว่าแล้วของหน่วยเนี่ยเนาะตู้เนาะ
อืม
เฮ็ดงาใส่แล้วก็ถือว่าแล้ว จบเท่านี้
อืม
สดถอดออกเส้นบ่เป็นตาเอาถอดทิ่มโลด
บ่ดี
บ่งาม
แตก
แตกแตกแล้วมันสอดยาก
สุดท้ายมันจะยากเลยแล้วมันตีบกันนะ
มันตีบเส้นสุดท้ายบ่เลยสิเอาอีกเส้นหนึ่งอยู่
สุดท้ายสุดท้ายบ่ได้ อีกบ่ได้
เอาอีกบ่ได้แล้วแม่นบ่
กงน้อยมันเบิดแล้วกงใหญ่ยังอยู่
เออกงน้อยมัน มันบ่มีพื้นที่ละ มันสุดละ เฮ็ดยากละนี่แหละ อันเส้นสุดท้ายมันก็อยากเฮ็ดยากเลยมันมันถี่มันหนีบ
แล้วก็เลื่อนเอา
อืม
เลื่อนเอา
อืม
ห่างก็เลื่อนเอา
เลื่อนปรับให้มันทอเสมอกันเอาติ สอดกลับลงไปคือเก่า ดึง แล้วก็สอดขึ้นมาไฟนั่นกลับสลับมาไฟนี่ สอดสลับทางกัน
ผู้หญิงก็เฮ็ดเป็นเขาเบิ่งล่ะ
เป็น
มันเป็นเขาจะ
มันก็บ่ได้เลือกดอกว่าผู้หญิงผู้ชายคัน ผู้เข้าใจคือจะเฮ็ดมันก็เฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะมันก็ของบ่ยากเนาะ ก็ง่ายๆนึงเนาะของอันนี้ก็ได้เอาอันงาอันใส่ปลาค่อนี่ก็ได้
ว่ามัน
ดึงบ่นั่นว่ะ บ่อยากไหลว่ะ
มันบ่นั้นไปไปมันเหวอ
ครีมบ่มีบ่ อืม
แล้วมันหัวเขา
อืม สุดท้ายมันหูจ้อมแล้วบัดนี้มันจับบ่ได้จับบ่ได้ถนัด อ่าบัดนี้เรียบร้อย บัดนี้ก็จัดใส่บัดนี้ให้มันเสมอกันตัว
จะใส่ตัวมัน
อืม แล้วก็ผ้าตอกปกปกปกว่าบัดนี้บ่
ตอกตัว
<laughs> เปิ้นผ้า
บ่ได้จัดยาก
เออ เปิ้นผ้าตอกใส่ติ <laughs> เนี่ยงาใส่ปลาค่อ งาของ จ้างแดก็ออกบ่ได้บัดนี้เนาะตู้เนาะ ปลานี่เข้าไปแล้วออกบ่ได้เอียนก็ลองมองโลดเอียนก็ออกบ่ได้คือกัน
โอ้บ่ได้หรอก
เออบ่บ่คืองาเอียนงอเด้เพิ่นเนี่ย คันที่เฮ็ดแล้วแล้วแน่นติ๊กพุ่นเด้ นี่พี่น้องเบิ่งเอา
ติ๊กเหลือตอกบ่เป็นออกอ่อนเนาะ
เออ
ต้นป่าต่ำนี่เซินต่ำโลด
ตอกสองสั้นก็ว่าแม่นเด้เนี่ย
อืม
เนี่ยมันเป็น
ซ้อนกันเนี่ย
มันซ้อนกันเด้เพราะว่าเส้นเดียวหั่นล่ะแต่ว่า
ความที่แข็ง
บิดมาซ้อนกัน แล้วเพิ่นก็สิตัดปลายออก
ไปเพียงกัน
อืมไปตัดปลายออก อืม เสียงปกๆกันเพิ่นตัดปลายเด้อพี่น้องเด้อตัดปลายงาของ แล้วเพิ่นก็จะมาสุบลองเบิ่งว่ามันสิพอดีบ่ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกรงกะใส่กรงใส่พอดีแล้วล่ะวะ เพิ่นเฮ็ดกรงใส่ไว้พอดีแล้ว เนี่ยสุบใส่เบิ่งดูตัว หามาสุบใส่เบิ่งดูลองเบิ่งซะก่อนดูพอดีบ่กาว่า
พอดีอยู่
เออพอดีพอดีเอาพอดีบัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดสายดึงใส่ บ่
แก
เฮ็ดสายดึงใส่
จะดึงมา
เออ
ติดตูดขนกัน
โอ้โหมีจูดขนอีกต่างหาก
ว่ามันบ่งาม
อ่าจูดขนออกมันเป็นขนเนาะไม่ตอกเป็นขน ต่อมาเพิ่นก็สิเฮ็ดสายดึงใส่สำหรับเวลาเราอัดเข้าไปแล้วมันสิได้ดึงสายอันออกคันเอามือจับออกนี่มันออกยากเลยคันบ่มีสายอะ
อ๋อ
อ่าเออพอดี
หาขาตัดนึง
เออเอา
เนี่ย
เอาอันนี้แหละพี่น้องงามปานใดเนี่ยบาดนี้พุ่นน่ะพอดีเป๊ะโอ้ย
เนี่ย <laughs>
งามคักพอดีเลยนี่เบิ่งเอางากับงาใส่ปลาค่อแน่นติ๊กปลานี่เสื่อนออกโลดบ่มีออกคันเข้าไปแล้วได้ให้
อืม
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่ง
เดี๋ยวหาเสื้อก่อนมาเนี่ย
เอ่อจนว่าแล้วสมบูรณ์แบบเหลืออย่างเดียวตั้งแต่เพิ่นสิมาเฮ็ดอันเสียกใส่สายดึงสายดึงงาออกกันล่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อคันมักคันชอบก็ได้อ่าสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สายใส่